โอ้ย นี่มาทุกคนครับ กินข้าวกัน <laughs> เมื่อเช้าได้ไปตลาดมานะฮะ ก็ อยากกินมาหลายวันแล้ว ขนมจีนนะ เมื่อวานลงคลิปไปตลกดีเหมือนกันเนาะ คือ กินปลากระป๋องวันนี้ไม่ต้องกินปลากระป๋องแล้ว เมื่อวานของในตู้เย็นมันหมดไง ก็เลยจำเป็นจะต้องหาอะไรกิน เพราะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากจะออกไปข้างนอกด้วย นี่นะฮะ วันนี้ออกไปตลาดก็เลยอยากกินขนมจีน แต่เชื่อไหมไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะ ทุกครั้งที่กินขนมจีนเนี่ยนะ ท้องเสียตลอด แต่อยากกิน เขาให้ผักนี่มา หัวบกนะ แถวบ้านเรียกผักแว่น แบบไหนก็เรียกผักแว่นหมดเลย อันนี้ก็แตงกวา เขาหั่นมาเมื่อกี้ ถั่วงอก ซ้ำนี่แหละ นี่ นะ แล้วก็น้ำยา ชูวับก็ให้ เขาบอกว่าเป็นน้ำยาปลานะ ปลาทิชชู่หรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกมั้งนะ นี่เลย ต้องดูก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนชอบกินเผ็ด พอประมาณไม่ได้เผ็ดเยอะมากนะ โอ้ยเพื่อนน้ำหลายคนนี่กินเผ็ด เผ็ด เผ็ดมากๆ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ขอพริกดีกว่า โอ้ พริกของน้ำก็คือ น้ำพริกปลาย่างเหมือนเดิม ซื้อไว้เยอะมากเลยนะ ไปไหนมาไหนถ้าเกิดเจอน้ำพริกอย่างเงี้ย มันก็จะต้องซื้อไว้ ซื้อไม่ใช่พริกผงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เผ็ดมาก น้ำพริกปลาย่าง นี่ วันนี้ก็ไปซื้อกับข้าวมานะ เพื่อที่จะอยู่ให้ได้สัก 2-3 วัน ปกติไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านเท่าไหร่ เพราะหนึ่งมันไม่ค่อยมีงาน พอมันไม่มีงานแล้วก็ไม่มีความจำเป็นเนาะที่จะต้องออกจากบ้านทุกวัน ก็เลยได้อยู่บ้าน หลายคนก็อยู่นะ ช่วงนี้น้ำกลับมาดูเฟซใหม่ ก็เห็นหลายคนก็อยู่บ้าน ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย นะครับ หลายคนก็มีร้องเพลง หลายคนก็มีออกกำลังกาย ดีเชียว บางคนดูละครดูซีรีส์กัน ดูกันตาแฉะเลยทีเดียวนะ แต่มันมีเรื่องดีๆนะน้ำว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ย คือหลายคนก็กังวลนะฮะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นที่เรากำลังคิดเหมือนๆกันว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาทิศทางไหนเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องช่วยตัวเองกันไปแบบนี้นะแต่ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนี้ทุกคนฮะ มันก็มีข้อดีนะน้ำคิดว่าทุกคนก็มองเห็นในข้อดีหลายๆอย่างนะจริงๆลองมาแชร์ก็ได้นะลองเขียนกันมาดูว่าตัวเองรู้สึกว่าเอ๊ะ ตอนนี้มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรามองข้ามสิ่งดีๆพวกเหล่านั้นได้ยังไงเนาะ ตัวน้ำเองเนี่ย น้ำบอกเลยว่ามันเป็น เรื่องดีๆอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเป็นคนตื่นเช้าออกไปทำอะไรกินกาแฟน้ำเป็นคนติดนิสัยมากนิสัยติดมากเลยนะ กินกาแฟตอนเช้า 7 โมง 7 โมงกว่านี้น้ำนอนไม่ได้แล้วนะต้องรีบลุกมาเพื่อที่จะกินกาแฟ กินกาแฟ สักสามคำอะฮะสามเรียกอะไรจิบสักสามรอบเงี้ยเริ่มหาวแล้ว กาแฟเขาดีมากนะทุกที่เดี๋ยวกินปุ๊บหาวปั๊บเลยนะฮะ หลังจากนั้นพอกินกาแฟเสร็จแล้วเริ่มง่วงอาจจะกลับไปนอนสักหน่อยนึงนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้กลับไปนอน นะฮะ <coughs> ต้องไปตลาดไปซื้อกับข้าวกันมา เนี่ย กับข้าวมาเสร็จปุ๊บเราก็อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกลางวันพอดีเลย นะเป็นขนมจีนตรงนี้ เรื่องดีๆที่น้องกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะฮะมันก็คือ ปกตินะเป็นคนตื่นเช้า แล้วก็ ออกจากบ้านเลยแล้วก็กลับมาทีก็ดึกเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดห้องเนี่ยน้อยมากเลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะฮะ แต่พอมาอยู่บ้านปุ๊บมันมีโอกาสได้ทำความสะอาดโอ้โหคุณ ห้องมันสกปรกจริงเนาะ เวลาเรา นานๆกลับมาเนี่ยเรารู้สึกเฉยๆนะแต่เนี่ยน้ำต้องต่อสู้เรียกว่าสู้รบปรบมือกับฝุ่นมากเลยนะฮะสนามห้องเล็กนิดเดียว ถูพื้นไป3วันติดกันแล้วอะฮะตอนเช้าทุกเช้าเนี่ยบนพื้นนี่ฝุ่นก็ยังมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงใครมีวิธีแก้ยังไงในช่วยบอกหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยอันตรายจากโควิดเนี่ยตอนนี้เราอยู่ห่างกันมากแต่ไอเรื่องฝุ่น หายใจเข้าไปทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนนี่อันตรายมากกว่านะเพราะฉะนั้นพยายามอยู่ตอนนี้ก็พยายามถูพื้นนะฮะเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ยเป็นข้อดีอย่างนั้นที่รู้สึกว่าในสถานการณ์อย่างนี้ได้ทำความสะอาดห้อง